มันก็เลยกลายเป็นเคี้ยวกัน เอานะครับ ในบทเรียนต่อไปฝึกแปลต่อไปเนี่ยสิ่งที่ผมใส่เข้ามาให้ท่าน ประธานกับกิริยายังคงเหมือนเดิมเราสังเกตได้แล้วผมอธิบายผมย้ำให้ท่านแล้ว กิริยาในระหว่างเหมือนเดิมครับกิริยาในระหว่างตรงนี้เป็นละพระธาตุละพระธาตุละพระแปลว่าอะไรครับละพระธาตุแปลว่า
แล้ว
ได้
ได้ แปลว่าได้
วาแปลว่า
แล้ว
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 ฉะนั้นเมื่อเราสังเกตจากตรงนี้เราย้อนกลับไปที่ ชุดเดิมที่ผ่านมานะฮะตรงนี้ครับ นี่คือสิ่งที่เราไม่ต้องจำถ้าเราผ่านมาแล้วผมก็จะเอาค่อยมาเรียงเรียงเรียงให้ท่านต่อท่านจะค่อยๆซึมซับไปเรื่อยๆอยู่ที่การสังเกต อยู่ที่การสังเกตพยายามสังเกตนิดหนึ่งใช้ความละเอียดนิดหนึ่งครับ แล้วก็ <coughs> ศัพท์ที่สองทั้งหมดนี้ มันแปลว่าซึ่ง หน้าที่ของเราคือเราดูว่ามันเป็นเอกวจนะหรือพหุวจนะ นะครับ ปูเว ตัวนี้ปูปูปูวะปูวะตัวนี้แปลว่าขนมนะครับ แปลว่าขนม ขนมเป็นปุงลิง ลิงโดยสมมุติครับเป็นปุงลิงแล้วแจกตามแบบปุริสะ ขนมเป็นปุงลิงศัพท์เดิมคือปูวะแจกตามแบบปุริสะ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราท่องปุริสะได้เราก็จะเทียบวิภัตติได้ว่ามันเป็นเอกวจนะหรือพหุวจนะตรงนี้ อันนี้คือข้อสังเกตจุดที่สอง ข้อสังเกตจุดที่สามครับณการแปลตอนนี้ นะฮะ เรื่องตะศัพท์ ตานิตานิตังเตตังตานิมีใครสงสัยไหมครับว่าทำไมมันถึงไม่เหมือนกัน ที่สลับสับเปลี่ยนไม่ให้มันเหมือนกันแบบนี้นะฮะ เพราะว่า ตะศัพท์ที่แปลว่านั้น ตะศัพท์ที่แปลว่านั้น มันเป็นได้ทั้งสามลิง แต่คำแปลที่นำมาใช้ในหลักการแปล ก็ แปลเพียงแค่นั้นและฝ่ายพหุวจนะคือเหล่านั้น ทีนี้ <coughs> ตะศัพท์ที่ผมนำมาใช้เนี่ย ใช้สามลิงเลยครับ ใช้สามลิงเออน่าจะสาม สามลิงครับ ตานี้ มันเป็นลิงอะไร ยาคุข้าวต้มเป็นลิงอะไรปูวะเป็นลิงอะไร นั้นเราจะเห็นความหลากหลายของตะศัพท์แม้ว่ามันจะเป็นตานิตังเต ก็ตามมันก็ยังคงแปลเหมือนเดิมว่านั้นหรือเหล่านั้นตามวจนะที่มันเป็น ที่มันเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ทำไมมันจึงเป็นตานี้ มีใครตอบได้บ้าง เพราะอะไรครับ
อืม
เพราะ ศัพท์หลังเป็นนปุงสกลิงครับ ฝ่ายพหุวจนะ
เพราะศัพท์หลังก็คือตัวนี้เป็นนปุงสกลิงฝ่ายพหุวจนะนี่คือคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
ครับ
แล้วทำแล้วตรงนี้ครับ ทำไมมันจึงเป็นเต
เพราะมันเป็นปุงลิง
ปุงลิง เป็นปุงลิง
ปุงลิงฝ่ายพหุวจนะครับ
สักกะ
เพราะว่าปูวะเนี่ยมันเป็นปุงลิง ฝ่ายพหุวจนะแจกตามแบบปุริสะทุติยาวิภัตติ ตะศัพท์จึงเป็นปุงลิงและทุติยาวิภัตติพหุวจนะตาม คือมันจะเหมือนกัน อันนี้คือความละเอียดที่เราจะต้องใส่เข้าไปโดยที่ ถ้าเราผ่านสรรพนามมาปั๊บ มันจะย้อนละความคิดเราก็จะเริ่มย้อนไปหาของเก่าละ เพื่อ ลดทอนเรื่องของการจำลงให้น้อยที่สุดแล้วเอาความเข้าใจเข้ามาแทรก ศัพท์สุดท้ายครับเป็นธาตุตัวใหม่เข้ามาก็คือขาทะ ขาทะตัวนี้แปลว่า ขาทะธาตุแปลว่า
ย่อมเคี้ยวกิน
เคี้ยวเคี้ยวกิน
เคี้ยวกินนะครับ
เคี้ยว
เคี้ยวกิน
เคี้ยวกิน เคี้ยวกินนะครับคือตัวนี้เคี้ยวเลยครับ ไม่ใช่กินเฉยๆกินเฉยๆมีอีกตัวหนึ่ง ต้องเคี้ยวกินด้วย นะหน้าที่ของเรานะครับถ้าแปลว่าย่อมเคี้ยวกินยังไม่ได้ตัวนี้เพราะว่าตัวที่แปลว่าย่อมก็คือติอันติสิทามิมะ แต่ขาทะตัวเดียวเนี่ยแปลว่าเคี้ยวกิน ติอันติสิทามิมะแปลว่าย่อมแปลว่าอยู่แปลว่าจะ นั้นเราก็ใส่คำแปลเข้ามาตามความเหมาะสมนะครับ อ่าอธิบายหมดแล้ว ผมแปลให้ดูเป็นตัวอย่างในประโยคแรกครับในประโยคตัวอย่าง อิทธิโยอันว่าหญิงทั้งหลายละพิตวาได้แล้วพลานิซึ่งผลไม้ทั้งหลาย ขาทันติย่อมเคี้ยวกินตานิพลานิซึ่งผลไม้ทั้งหลายเหล่านั้น ซ้ำอีกรอบนะครับอิทธิโย อันว่าหญิงทั้งหลายละพิตวาได้แล้วพลานิซึ่งผลไม้ทั้งหลาย ขาทันติย่อมเคี้ยวกินตานิพลานิซึ่งผลไม้ทั้งหลายเหล่านั้น
อืม
แปลให้เป็นตัวอย่างแล้วต่อไปเราก็ แปลอาสาสมัครแปลหกท่านครับท่านละหนึ่งรอบแล้วก็รอซ้ำสำหรับท่านที่ไม่มั่นใจก็ฟังเพื่อนแล้วก็รอแปลซ้ำอีกรอบที่สองนะครับ อาสาสมัครแปลเริ่มเลยครับ
นะ ขออนุญาตครับปูปูวานี่แปลว่าอะไรครับ
ปูวะ
ขนม
แปลว่าขนมครับ
ขนมครับ แจกตามปุริสะนะครับคำนี้
แปลว่าขนมครับ
ข้อหนึ่งขออนุญาตนะครับ ปุริสาอันว่าบุรุษทั้งหลาย ละพิตวา ได้แล้วโภชนานิ ซึ่ง ได้แล้วซึ่ง โภชนาทั้งหลาย
โภชนะครับโภชนะ
ขาท่าน ซึ่งโภชนะทั้งหลาย ขาทันติ ย่อมเคี้ยวกิน ตานิโภชนานิ ซึ่ง โภชนะทั้งหลายเหล่านั้นครับ
ครับท่านที่สองเลยครับ
ขออนุญาตครับ นารี อันว่านารีทั้งหลาย ระพติ ได้แล้ว ภัตตานิ ซึ่งภัตทั้งหลาย ขาทติ <coughs> ย่อมเคี้ยวกิน ตานิ ภัตตานิ ซึ่งภัต ทั้งหลายเหล่านั้นครับ
ครับข้อสามครับ
ก็ก็ข้อสองปิดอยู่นะครับตะกี้
ขออนุญาตครับข้อสอง
กี้
นารีเป็นคนเดียว
นารีอันว่านารีนะครับนารีไม่มีทั้งหลายนะ
ไม่ใช่ทั้งหลายนะเมื่อกี้ท่านบอกว่า
อ๋ออ๋อครับ
อ่านารีไม่มีทั้งหลาย
ขาขาทติ
ต้องดูขาท่านนะคะท่าน
ขาทติเป็น
อืม
ก็ต้องทวนใหม่ไหมครับ
ครับไม่ต้องครับไม่ต้อง
นาลีอ๋อครับผมครับ
โดนปรับไปแล้วครับ <laughs> เอาครับข้อสามครับ
ครับข้อสามขออนุญาตครับ ข้อสามอหังอันว่าเรา อภิตวาได้แล้ว ยาคูซึ่ง ข้าวยาคู คาถามิ ย่อม ย่อม ย่อมเคี้ยวกิน ตังยาคูซึ่งข้าวยาคูนั้น
โอเคครับข้อสี่ครับ
ข้อสี่ขออนุญาตนะครับ มายังอันว่าเราทั้งหลาย ละพิทวา ได้แล้ว ภูเว ซึ่งขนมทั้งหลาย กาธามะ ย่อมเคี้ยวกิน เตภูเว ซึ่งขนมทั้งหลายเหล่านั้น
ครับ ไปเลยครับ
ข้อห้าขออนุญาตค่ะ ตวังอันว่าท่าน ลภิตวาได้แล้ว โอทนังซึ่งข้าวสุก ขาทติย่อมเคี้ยวกิน ตังโอทนังซึ่งข้าวสุกนั้น
ครับ ข้อหกครับ
อนุญาตค่ะ
ข้อหกนะคะ ตุมเห อันว่าท่านทั้ง หลาย ละพิตวาได้แล้ว อัมพานิ อ่า ซึ่งมะม่วงทั้งหลาย ขา ทะถะ ย่อมเคี้ยวกิน ตานิ อัมพานิ ซึ่งมะม่วงทั้งหลายเหล่านั้น
ต่อไปแปลซ้ำครับ ท่านใดจะแปลซ้ำแปลเลยครับ
ขออนุญาต ค่ะ ข้อหนึ่ง ปุริสาอันว่าบุรุษทั้งหลาย ลภิตวา ได้แล้ว โภชนานิ ซึ่งโภชนาทั้งหลาย ขาทันติ ย่อมเคี้ยวกิน ตานิโภชนานิ ซึ่งโภชนาทั้งหลายเหล่านั้น
ครับข้อสองครับ
ขออนุญาตค่ะ
ข้อสอง สองครับ
สอง นารี อันว่านารี เดี๋ยวนะคะข้อสองอันว่านารี เอ่อ ละละพิตวา ได้แล้ว ภัตตานิ ซึ่งภัตทั้งหลาย ขาทติ ย่อมเคี้ยวกิน ตานิภัตตานิ ซึ่งภัตทั้งหลายเหล่านั้น
ครับข้อสามครับ